สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งครับตอนนี้เราอยู่กันที่สระบุรีอยู่กันที่เอ๊ะเขาเรียกว่าสระบุรีป่ะก็น่าจะก้ำกึ่งสระบุรี แต่ที่แน่นอนที่สุดเราอยู่ในบรรยากาศของเขาเรียกว่าแม่แต่เราเห็นกลิ่นอายเรารู้นึกถึงเรื่องของยานยนต์มอเตอร์ไซค์เรื่องของฮาร์เลย์เดวิสันและแน่นอนที่สุดวันนี้เราได้มาอีกหนึ่ง garage เรียกว่า A-P Garage ที่อยู่ที่สระบุรีมันผมไม่รู้อยู่เขตไหนแต่ตอนนี้ที่เท่าที่รู้ เรามาเจอเจ้าของกันเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าแมน
สวัสดีครับแนะนำตัวเองนิดนึง
ผมช่างเอก AP Garage นะครับ
เอก AP Garage ตรงนี้เราอยู่ที่ไหน
สระบุรีครับ อยู่ที่สระบุรีครับพี่
เขาเรียกว่าโซนอะไรอ่ะ
โซนระหว่างแก่งคอยกับสระบุรีระหว่างเส้นโรบินสัน
เส้นโรบินสัน
ใช่ครับเตาปูนเตาปูน
หรือถ้าใครมาไม่ถูกข้างหน้าทางเข้าก็จะมีร้านอีกร้านหนึ่ง
ใช่ครับไบแอมไพร์
ไบแอมพายและที่สำคัญต้องบอกเลยว่า เป็นอีกหนึ่งร้านที่ เอาเราเรียกว่ารถมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ที่ทำเครื่องติด top หัวแถวเลยดีกว่า
ครับ
ขอพูดได้ไหม
ได้เลยครับพี่ได้ครับ
ได้ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยู่ที่ AP
กาลาด
Garage แต่ที่สำคัญรับทำอะไรอย่างบ้าง
ส่วนมากจะเป็นแบบว่า custom ครับ custom สวยงามแล้วงานหลักก็คือ
นะฮะ
ความเร็ว
ความเร็ว
drag กับ พวก circuit อะไรเงี้ยสำหรับฮาร์เลย์อย่างเดียวนะครับ
เฮ้ยเพราะฉะนั้นวันนี้เราพูดถึงเรื่องของสายสองล้อที่ขับขี่ใน track ทางตรง
ครับ
ทางเรียบมีไหม สาย
ทางเรียบ circuit เพิ่งได้รางวัลมา ที่หนึ่งมาสองรุ่นและสองสนามเลยครับ
อ้าวอย่างนี้คุยยาวสิครับ อย่างนี้ต้องคุยยาวสิครับป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปคุยข้างในนิดนึงขออนุญาตเข้าไปข้างในนะครับ
เชิญครับพี่
โอ้โหเดี๋ยวต้องขอถอดรองเท้าเราเห็นพื้นเราไม่กล้าใส่รองเท้าเลย นี่ตามผมมานะฮะทำตัวเป็นเจ้าของร้านเลยวะ นิดนึงนะ
รักความสะอาดนิดนึง
รักความสะอาดต้องบอกนิดนึง อ่ะพอเราปิดเข้ามาเราเห็นสิ่งแรกก็คือเจ้า คันนี้เลย
RG คันที่แข่งที่แก่งกระจานครับที่ได้ที่หนึ่งมาเบอร์ 22 ทีม AP Garage
ทีม AP Garage แต่ต้องบอกนิดนึงนะคันนี้ทำอะไรบ้าง
ก็ ช่วงหน้าเป็นเขาโมโตหลังเขาโมโต Öhlins หลังโช้ค Öhlins ถูกเซ็ตมาจากนอกโดยส่วนหนึ่งแล้วมาเซ็ตหน้างานอีกเครื่องแล้วก็เครื่องยนต์ครับ
เราต้องถามเรื่องเครื่อง
เครื่องยนต์นี่ก็ มัน big bore แล้วกัน
บอกได้ไหม
big bore big bore big bore
บอกได้ไหม แอบบอกนิดนึงได้ไหมอย่างเช่นบางคนอาจจะแบบเฮ้ยเราขยายเครื่องหรือใส่แบบ ลูกในลูกเบ่งลูกเลย
ถ้าเคสประมาณ ใกล้ๆ131ของ Screaming
131
ใกล้ๆกัน
ซึ่งจริงๆผมอยากเปลี่ยนเป็น131แต่ทุกวันปัจจุบันเองอย่าง100 117อะไรก็ขี่กันเหลือแล้วนะ
ครับ เขาเรียกว่าถ้า feeling ในการขับ รถพวกนั้นขับมาในทางที่เดินหลังจากเกียร์ 3ขึ้นไป
ยาวๆ
แต่ว่าถ้าเรามาใส่พวก big bore หรือว่า 131 หรือ 128 อะไรก็ช่างของ SS หรือ Screaming เราจะได้แต่ต้นเหมือนบิ๊กไบค์
ต้นจัด
ต้นจัดมากครับ
ผมไม่เชื่อว่าต้นจัดมันได้ยังไงอ่ะยืนยันการันตีเรื่องของการแข่งก่อน
ถ้าเป็น circuit เนี่ยเพิ่งทำปีนี้เป็นปีแรก 2 รุ่นรุ่น SG กับ RG ที่ Street Glide กับ
อ่าฮะ
Road Glide
อ่าฮะ
สนามแรกที่ได้แชมป์มาคือไอ้เจ้า RG คันนี้ครับได้แชมป์ที่
อ่าฮะ
1 รุ่น King of Badger ที่แก่งกระจานครับ
King of Badger
ที่แก่งกระจานครับ
ที่แก่งกระจาน
รุ่นใหญ่ที่สุด สนามที่ 2 ได้ SG ที่ Thailand Circuit
อ่าฮะ
ที่ 1 เหมือนกัน
รถแดกล่ะเวลา
รถ drag เวลาที่เร็วที่สุด ของถ้ารุ่น Sportster Pro นะครับ 11.6 11.6 11.7 แค่นี้ครับ ได้ 2 เลยรุ่น Pro รุ่น Open ได้ถ้วยที่หนึ่งทั้งสองรุ่นเลยใน Sportster ก่อนนะ
เราต้องพูดนิดนึงในนิยามของก็ว่าฮาร์เลย์เดวิสันหรือฮาร์ลี่ก็ได้เขาเรียกกันถ้าเมืองนอกเรียกฮาร์ลี่
ใช่
แต่ทุกคนจะมองว่าเอ้ยคนแก่ขี่อ่ะ
เมื่อก่อนอาจจะใช่นะครับพี่ แต่ถ้ายุคนี้วัยรุ่นกลับมานิยม
ถูกต้อง
ในการทำแบบเกี่ยวเขาเรียกว่าขับสไตล์อะไรเงี้ย
ขับสไตล์
ครับ
ซึ่งบางคันผมเห็นแต่ละคนทำหลายๆคนที่เรารู้จักกันอยู่
ใช่ครับพี่
ซึ่งผมไปเจอน้องมาบางคนทำรถหมดไป2 ล้านกว่า
ความจริงครับ
อันนี้ผมพูดจริงนะ
ผม
ไม่รวมตัวรถนะคือของแต่งเดียว2 ล้านกว่า
ใช่ ใช่ครับ พวกผมใส่ของกันเนี่ยครับอย่างโช้คเนี่ยต้นละ3-4 แสนต้นละเกือบ700,000ก็มี
เดี๋ยวไปดูนิดนึงเฮ้ยแต่นี่อะไรเนี่ย
<laughs> กันสะบัดครับ
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูได้ไหม
ได้เลยครับจับเลย
หยิบ ผมไม่กล้าจับ
จับได้ครับ
ของแพง
แมกนีเซียมครับ
ของหายากอีกแล้วโอ้ย
ใช้สำหรับฮาร์เลย์นะครับพี่
การสะบัดสองปลายนิ้ว โอ้ แมกนีเซียมนะครับพี่น้องอุ้ยถึงกับขนลุกเลยทีเดียว
ใช่ครับ ต้อง แสนอาจจะมีทอน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าไม่น่ามีทอนนะ <laughs> อันนี้ไม่น่าจะมีทอนบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นแมกนีเซียมช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
<laughs> ใช่ครับ การกระจายความร้อนของแมกนีเซียมจะดีกว่าอลูมิเนียม
อือฮึ
ที่ผลิต พวกนี้เขาจะใช้กับพวก MotoGP เพราะว่าใช้โหดๆเลี้ยวหนักๆเลี้ยวบ่อยๆ
ใช่ หนัก
เกิดความร้อนสะสมระหว่างน้ำมัน ในแกนของ การสะบัดครับ
บางคนอาจจะไม่รู้นะมันเหมือนกับการเสียดสีโช้ค
ใช่
ถูไปถูมาจนทำให้น้ำมันมันเดือด
ร้อน ใช่ใช่ใช่
พอน้ำมันมันเดือดเสร็จเกิดอะไรขึ้น
ของเหลว
ของเหลว
อืม
ค่าของมันจะถอยลงซึ่งเราตั้งไว้เท่านี้
ครับ
บางทีคนน่ะมีคนนักแข่งจะชินกับเท่านี้นะแต่พอหลุดลงเฮ้ยมันใจไม่ดีละ
ใช่ ใช่ใช่อาการรถก็จะเปลี่ยนตามบรรยากาศ
ถูกไหม <laughs>
ของที่เราใส่
UFO ครับ <laughs> คุณจะซุกใส่กระเป๋าอย่างเดียว
<laughs>
อู้ไปเอามาจากไหนเนี่ยสั่งเข้ามาเลย
ก็ลูกค้าสั่งมาบ้างเราสั่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหของแพงไม่อยากจับแกนเลยจริงๆไม่ควรจับแกนนะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะเป็นรอยนิ้วแล้วคราบมือ
ใช่
เป็นรอยสนิมอะไรได้ถ้าเกิดเหมือนไอเขาเรียกว่าเหงื่อ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นฝากคืนแล้วครับ
ส่วนมากเราก็จะเช็ด
แต่เรายังเห็นโช้คอีก โอ้โห
ลอสซี่ครับ
ลอสซี่ตัวละแสน
ใช่ ตัวละแสนกว่าครับ
แบมโบ
Brembo ครับ
อ่ะฮะโช้ค
อย่างนี้ใส่กันเขาเรียก Öhlins Cloud Moto ก็ถ้าเบิกบ้านเราตอนนี้ก็น่าจะมามีประมาณติด300,000ครับ
300,000ยังไม่รวมคอใช่ไหม
รวมครับ
อ๋อ นี่คือรวมเซ็ต
ใช่แล้วก็จะมีตัวเทพก็คือ
โอ้มีตัวเทพอีก
สุ่มไว้
ซุมโอ้
FGR ครับ
เฮ้ย โอ้โห นี่คุณไปได้มายังไง
ใส่ฮาร์เลย์ครับ
ขอหยิบหน่อยนะ คุณไปได้ยังไง
เป็นของลูกค้าเขาเอามาให้เรา custom ครับ
โอ้ยขนลุกเลยอะ
ครับ
พอบอกราคาได้ไหม
ถ้าตัวเปล่าประมาณต้องถึงกันประมาณ400,000ครับตัวเปล่าเฉยๆจะล้นล้นล้นแบบนี้เลยนะครับล้นๆเลย
นี่ล้นๆนะ
ใช่ครับ
ก็คือ2ต้น
ใช่ครับ
400,000ต้นละแสนเอ้ย200,000
ใช่ครับ
ยังไม่จบนะ
ครับ
ถูกไหมยังไม่จบ
ครับยังมีอีกหลายอย่างปั๊มที่วางอยู่หน้าบ้านเมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวจะค่อยไปย้อนดู ตัวละเป็นแสนหมดเลยครับปั๊มบน
ใช่
มีอยู่ประมาณ6ตัวน่ะ
บอกเลยนะว่า จริงๆแล้วอย่างที่ใช้ Öhlins เนี่ยคุณภาพ ต้องบอกเลย
หนึ่งด้วย warranty ด้วยแบรนด์สองก็คือการ set rebound compress high pressure อะไรต่างๆระบบของเขาจะมาตรฐานกว่า
ถูก
แบรนด์อื่นๆนะเนาะ
ก็ต้องยกให้เขา
ใช่ใช่ครับ
เขาค่อนข้างเรียกว่า
รายละเอียด
รายละเอียดเยอะแล้วก็ซับหนักๆบางทีกระแทกตึ้งเข้าไปแล้ว
ใช่ใช่ครับ คือว่า มีลูกเล่นเยอะกว่าเพื่อน
ถูกต้องโอ้ยเป็นบุญมือ
นะครับแต่ตอนนี้ปัญหาแล้วมันหายไปไหนต้นนึงเนี่ย
เฮ้ยมาอยู่กับผมนะ
แล้วก็อีก
รวมถึงจาน
จานนี้เลน บางคนก็เรียกเลนเดลบางคนก็เรียกเลนดอร์ครับ
อ่าฮะ
ใบหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณถ้าอย่างเงี้ยเป็น custom มา oversize ก็อยู่ประมาณใบละ เกือบ30,000ครับ20,000กว่า30,000แล้วแต่
แล้วแต่บางที่
ขายกัน ใช่ครับ
แต่ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะมีคู่ยังไม่รวมชุดเม็ดข้างในอีก
ใช่ครับมันมีหลาย product มากเลยครับ
ชุดล็อก ใช่
พวกผมใช้แข่งกันรอบเดียวทิ้งจานเลยนะ
ทิ้งจานเลย
ใช่อยู่ในลังมีเลยครับจานมันเสียไง
อ๋อ
ใช้แข่งเยอะๆเบรกเยอะๆแล้วจานมันหลวมหมดเลยแล้วก็ถ้าลองลงมาก็ถ้าเราไม่ใช้ตัวแสนอย่างปั๊มจะเล่นเป็น Brembo กับเบนเกอร์อันนี้ก็ตัวละประมาณสัก 4-5 หมื่นครับ
40-50 หมื่น
ใช่ครับประมาณนี้แล้วแต่คนขาย
โอ้โห เห็นใส่ในรถเล็กกันจริงๆรถใหญ่ก็ใส่ได้
ดีครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ฮาร์เลย์จะต้องใส่แต่แบรนด์ฮาร์เลย์ใส่แบรนด์พวกนี้ระบบเบรกของฮาร์เลย์มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อย
อ่า
work อยู่แล้ว พอมาเจอพวกนี้ไปอยู่เลยแน่นอน
เบรกตรงเนี้ยเผื่อไว้ตรงนู้นด้วย
ใช่ครับใช่ใช่
และที่สำคัญชุดเบรกสำคัญมากเพราะรถมันหนัก
ใช่ครับ
ตามมาด้วย ท่อ
ท่อซาวิกี้ Speed ตัวนี้จะเป็นตัวสั่งทำพิเศษนะครับ ซาวิกี้ Speed ถ้าเป็นเพจโลโก้มาอย่างเงี้ยจะต้องสั่ง custom ขึ้นมาจะหายาก
อ่าฮะ
ถ้าเป็นซาวิกี้ธรรมดาจะเป็นปลายแล้วยิงเลเซอร์เป็นอลูมิเนียม
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็นตัว custom
เท่าไหร่
ตอนนี้ก็ต้องถือไว้60,000
ผมได้ยินว่ามากกว่านั้นนะ
ตอนนี้อยู่ใน range นี้ครับ
<laughs> เล็งนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ range นี้อยู่ครับ
<laughs> อีกหน่อยมันจะขึ้น60,000
<laughs> ประมาณ 60,000นี่ยาง swing arm ที่อันนี้ใส่มาอย่างเงี้ย
สวิงงาน
ประมาณ200,000
200,000
ใช่ครับ
อุ้ยไม่เจ้า
ติด 200,000 200,000นะครับ
200,000 200,000
ใช่ แล้วก็ Beringer แล้วอีกเรารถแข่งคันนี้
อ่า
ผมใช้ Beringer
เบรก
ใช่ครับ
คาลิปเปอร์
คาลิปเปอร์
นี่
เป็นปั๊มเบรกแบรนด์เดียวที่ผลิตให้เกี่ยวกับการบินนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับแบรนด์ Beringer แบรนด์เดียวที่ผลิตให้การบิน
น่าจะเป็นทางยุโรปไอ้ทางอังกฤษป่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ก็น่าจะประมาณนั้นเถอะ
เสร็จปุ๊บ แน่นอนที่สุดตามมาด้วยสเตอร์
ใช่ครับเป็นแบรนด์ของตัวเองครับ AP Garage
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงๆนะ หลายคนสงสัย เฮ้ยฮาร์เลย์ปกติมันเป็นสายพานไม่ใช่เหรอแต่ทำไมเป็นไอ้สเตอร์ได้
ใช่ครับ
แล้วมันจะใส่ยังไง
เออมันแบ่งแยกสองชนิด
อ่า
ถ้าในตระกูลโรเตอร์กับตระกูลที่เป็น Softail จะใช้เป็นสเตอร์เขาเรียก1ต่อ1ก็คือใช้ระบบร้อยน็อต
อือฮึ
สับสด แล้วก็จะเป็นแบบที่2ก็คือเป็นลูกยางกระชากใช้สำหรับพวก touring
อ่า
อ่าฮะแล้วเราก็ผลิตงานของเราขายเองทั้งหมดเพราะว่าเราใช้ในการแข่งขันจริงใช้เดินทางจริงเป็นแบรนด์ของเราเองเลยครับ
อ๋อ นี่ครับ เป็นแบรนด์ตัวเองแล้วที่สำคัญโคตรเบาเลย
ใช่ครับอันลอย7075 T6 ครับ
เขาบอกบางคนบอกอันลอยไม่แข็ง
อันลอยเฉยๆอาจจะไม่เท่าแต่ถ้า T6 แข็งแบบเหล็กครับ
ใช่
ถ้าฟังเสียงได้นะแบบปล่อยเป้งเงี้ยจะเหมือนเหล็กเลย
เก่งเดี๋ยวเราปล่อยไปเนี่ย <laughs> เป็นรอยฮะเอาไม่เป็นด้วยไม่เป็นไม่เป็น
ใช่ครับ
ต้องบอกเบาแล้วคุณสมบัติคือ
แข็งมาก
บางคนอาจจะมองว่าอ้าวระหว่างสายพานกับโซ่มันต่างกันยังไง
ถ้าความเป็นจริงแล้วเขาบอกว่าโซ่อาจจะไม่เงียบเงี้ยแต่ที่แท้จริงเงียบนะครับถ้าใช้โซ่ที่แพงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วสอง
อ่า
การ service maintenance จะง่ายกว่าเพราะว่าถ้าสายพานขาดขึ้นมาเราต้องรื้อเครื่องฝั่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ
primary ออก
อ่า
แต่ถ้าเป็นโซ่เราสามารถร้อยไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องรื้อเครื่อง
อ่าเดี๋ยวแสดงว่า
ต้องทำให้เห็นภาพ
สเตอร์หน้าสเตอร์หน้าเดี๋ยวผมถามสเตอร์หน้า
สเตอร์หน้ามีครับ
อ่าสเตอร์หน้าแล้วมันจะใส่เข้าไปยังไงในเมื่อ
อ่าฮะ
นี่คือปัญหา
เราต้องรื้อชุด primary อันนี้เขาจะเรียกถ้าเรียกง่ายๆบ้านเราเขาเรียกว่าชุดคลัตช์แล้วกัน
ชุดคลัตช์ใช่
รื้อชุดคลัตช์มาทั้งยวงนี้หมดเลยครับ
อ่าฮะ
มันจะมีพูเล่ตัวหน้าที่ขับกับสายพานอยู่ข้างใน
อ่าฮะ
เราใช้เป็นสเตอร์หน้าเข้าไปแทนเลย
อ๋อก็สับไปเลย
ใช่ครับ สับไปเลยเปลี่ยนกันเลย
โอ้แล้ว arm หลังอะ
ก็ใช้ได้ปกติเหมือนกันครับ
โอ้นี่เล็บแหย่ไปพอดีเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่เผื่อขยายเลยอะ
แต่ถ้าเป็นสเตอร์ก็จะห่างแล้ว
อ่า
เขา arm พวกนี้มันเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นของ Task Performance ที่อเมริกานะครับทำมาสำหรับใช้เกี่ยวกับพวกความเร็วอย่างเดียวอะไรเงี้ย คือทำกับสเตอร์แต่ว่าพอเขายังไม่ได้เปลี่ยนสเตอร์ก็คือก็ต้องนิดนึงใช่ครับ
เอามาเสียวๆหน่อยแต่ก็ถือว่าโชว์ fitting
ไปได้
มาทั้งชุดนะชุด arm หลัง
ใช่ครับ ใช่ครับ
200,000 up และที่สำคัญต้องบอกเลยว่าที่สุดของที่สุดคือตอนนี้อย่างที่อเมริกาก็จะเป็นโมโตอเมริกา
อ่ะใช่ครับ
ถูกไหมใช้ฮาร์เลย์รุ่นไหนบ้างพอรู้ใช่ไหม
โมโต ของอเมริกาเหรอครับพี่
ครับที่เป็นฮาร์เลย์ ลดรอบเลย
ได้บอกได้แบรนด์ได้ทุกรุ่นใช่ไหมพี่
ได้ครับ
ก็หลักๆก็จะเป็น Harley Davidson รุ่น SG หรือ Street Glide แล้วก็ RG ก็คือ Road Glide
อ่าฮะ
Special ส่วนมากเป็น Special หมด
Special
รุ่นที่ 2 มาก็คือ Indian
Indian
Small Frame
อ่า
มาแรงเหมือนกันนะพี่ Indian มาแรง
ใช่ใช่ตอนนี้ไม่เข้าใจว่า Indian มาแรงมาก
แต่ระบบเครื่องยนต์เขาไม่ใช่ระบบเครื่องยนต์ที่ใช้แบบว่าก้านกระทุ้งหรือลิเตอร์วาลเหมือนฮาร์เลย์แล้วนะ
อือฮึ
แต่เครื่องตัวนั้นรู้สึกจะเป็นเครื่องเป็นโซ่เหลาลิ้นแล้วรถเขาถึงแบบมีรอบที่จัดมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเป็นตัวที่ว่าเขาทำมาโดยเฉพาะ
อืม เพราะงั้นสิ่งที่ตามมาคือเขาเรียกว่าไม่ใช่รถคุณลุง
ใช่ใช่ใช่
เมื่อก่อนเขาจะเรียกว่ารถคุณลุงแน่นอนที่สุดตั้งแต่ยุค Panhead มันเท่เดินจะดับไม่ดับจะดับไม่ดับ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ในยุคนั้นคือมีสองสไตล์
ใช่
รุนแรงไปเลยกับแบบคลาสสิกไปเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่
ถูกไหม ในความเป็นแตกต่างกลางๆอ่ะน้อย
ใช่ครับ
อย่างผมอะคือกลาง เปลี่ยนก็เต็มท่อกองกล่องมาตรฐาน
ราคาโหดร้ายด้วยนะอินเดียน <laughs> แต่คนไม่นิยม
จริงๆแล้วก็ Indian มันก็มีประวัติ history ของเขาอยู่แล้ว
น่าจะ story ยาวนานกว่าฮาร์เลย์นะครับถ้าฟังมาไม่ผิด
จริงๆแล้วอินเดียนเกิดก่อน
ได้ใช่ไหมครับ
อินเดียนเกิดก่อนแล้วก็ฮาร์เลย์มาทีหลัง แต่ทีนี้ที่สำคัญคือ ที่นี่รับ modify ฮาร์เลย์อย่างเดียวเลยหรือเปล่า
ฮาร์เลย์อย่างเดียวครับ
รถอื่น
รุ่นอื่นไม่ทำเลยครับ ฮาร์เลย์กับ วิบากนะวิบากคือว่าผมเป็นทีมแข่งวิบากด้วยอีกทีมหนึ่ง
อ่า
เป็นทีม AP Garage จะมีจอดอยู่หลังบ้านแต่คันนี้เอามา service เครื่อง
อ่าฮะ
อันนี้เป็นของเล่น
ของเล่น
ใช่ครับ
ของเล่นลูกผู้ชาย
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ต้องมีผู้สนับสนุนดิ
มีครับเดี๋ยวทำความรู้จักผู้สนับสนุนหน่อย
เขาไปไหนอะเฮ้ยโอ้โหต้องเรียกเลยปะ
เดี๋ยวเรียกให้ครับ
ต้องเรียกเรียกเรียก
น้องโฟมครับ ผู้สนับสนุนเข้ามาหน่อย
เราโอ้โหเราอย่างนี้เลยฮะไม่ต้องกลัว สวัสดีครับเดี๋ยวหันมาทางนี้ดีกว่ามันจะย้อนแสงนิดนึง
โอเค
ยืนตรงกลางเลย ต้องถามก่อนแน่นอนที่สุดคนที่สนับสนุนรถแข่งคนที่สนับสนุนเรื่องอย่างเงี้ย ต้องชอบด้วย
ใช่ครับ
ขี่ไหมครับ
ถ้าออกทริปขี่ครับแต่ถ้าแข่งไม่ครับ
ไม่อ๋อคือชอบความเร็ว
ใช่ครับ
แต่ขี่ด้วย
ใช่ครับ
ขี่อะไรครับ
ก็คันเนี้ยครับ RG
เดี๋ยว ก็คันนี้ครับผมไม่ได้ขี่เร็วแต่รื้อเครื่องอ่ะ
<laughs>
คือไม่ขี่เร็วแต่ทำเครื่อง
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะเราอยากรู้อันนี้หนึ่ง
เราชอบ feeling ความเร็วของมันเฉยๆใช่ครับ
อ๋อ คือมันจะจริงๆอ่ะบางคนอาจไม่รู้นะเวลาเรากระแทกออกไปปื๊ดเร็วมาหน่อยหนึ่งพอละ
พอแล้วครับ
สนุกนะ
สนุก
แล้วก็ขี่เรื่อยๆแต่พอถึงเวลาปุ๊บเราชุดปื๊ดมาอีกนิดนึงจริงๆไหม
ใช่ ใช
เป็น่แบบเดียวกับผมเลยขอสักบ้างหนึ่งเอ้ยมีโล่งๆตืดแล้วก็พอ
<laughs> ใช่ครับ
ในส่วนที่การสนับสนุน กับ ทางนี้คิดว่ายังไงบ้าง
ก็ เราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องครับแล้วก็
อือฮึ
อะไรที่ สนับสนุนได้เราก็ลุยครับ
ยิ่งสนับสนุนในการแข่งขันในสนามยิ่งสุดยอดเลย
ครับ
ก็อาจจะพูดไม่เก่งก็ไม่รบกวนเวลาแล้วแต่ที่สำคัญร้านสวยนะ
ใช่ ครับผมครับผมครับ
ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่มีคนบอกนะทำไมไม่มาร้านคิสสิ
คิดสิครับเอก
ใช่ไหมคิดสิ
ใช่ครับฟิสิกส์
ก็จูบสิ ใช่ไหม <laughs> ร้านสวยมากใครที่อยู่ใกล้ๆเข้ามาได้เข้าไปที่ KISS แล้วก็เว้นแล้วก็ SI
ใช่ครับ
คิสสิสวยถ่ายรูปเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูแต่ที่สำคัญวันนี้ก็เลยพามาแบบอยากให้เห็นหน้าตาผู้สนับสนุน นะขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผมครับ
โอ้โหยังวัยรุ่นอยู่เลยอะ สนใจฮาร์เลย์แฟตบอยอีกสักคันไหมฮะ <laughs> อยากทำอยู่เหมือนกันโอ้โหขยายแบบสัก131
สิ้นปีนี้ซื้อเบิกป้ายแดงให้หนึ่งคันพร้อมแข่งบุรีรัมย์นะครับ
เฮ้ย
OXST ล้านกว่าแต่สรุปเป็นไงรู้ไหมศูนย์บอกว่ารถส่งให้คุณไม่ทันครับ ตัดสดซื้อให้ทำแข่งเลยนะครับพี่
จริงเหรอ
ใช่คันนี้ก็ตัดสดมาซื้อให้ทำแข่งเนี่ย
ตัดสดด้วย
ตัดสดครับตัดสดอย่างเดียวครับ
โอ้ย
ตัดสดอย่างเดียว มีอีกคันนึง
ใจสุดยอด
แต่ขายรถไปแล้วคัน Sportster ที่ได้มาสองแชมป์อันนี้ก็ ขายแข่งเสร็จขายเลย
แต่ผมจะพูดถึงเพื่อนผมไม่ถ้าไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะเพื่อนหมูผม
อ๋อพี่โมสโมไหม
สโบไม้สโบไม้หมูสโบไม้ทองหล่อ
ใช่ครับ
เพื่อนผมนี่สายฮาเลยอันนี้บ้าพลังมากมันขี่ฮาร์เลย์เป็นรถสปอร์ตเลยอะ
ใช่ ใช่ครับ
เมื่อกี้เห็นรูปสวยๆ
พี่ที่รักพี่ที่รัก ส่งรถมาทำกับ AP Garage หนึ่งคัน SG เพิ่งได้แชมป์มาครับที่เราไปตั้งแต่เริ่มต้น
อ๋อ คันนั้นทำอะไรบ้างพอบอกได้ไหม
เครื่องเนี่ยใส่มากับตัวรถอยู่แล้วครับเป็น 120R เป็น บล็อกใหญ่บล็อกใหญ่แล้วครับแต่เรามาทำคือ
อืม
สร้างแผงคอ เซตระบบโช้คหน้าโช้คหลัง
อือหือ
ทำ swing arm เพื่อยกระดับรถขึ้น
อือหือ
แล้วก็จัดทรงทั้งหมดนะครับ
จัดทรงทั้งหมด
ทั้งหมดเลยระบบเบรก จูนอะไรอยู่ที่เราหมดเลยครับ
ได้ข่าวว่าคันนั้นก็จี๊ดเลยนะ
จี๊ดครับจี๊ด
หมู
ได้ที่หนึ่งต้องจี๊ดแน่นอน
หมูหยอดเหรียญหน่อยขอหน่อยนะเพื่อน <laughs> ต้องบอกเลยว่าก็ทำที่นี่เหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วอย่างคันนี้ล่ะ
คันนี้ลูกค้าอยู่ที่กรุงเทพทั้งสองคันเลยครับสองคันนี้
อือหือคันนี้ทำอะไรมั่งครับเครื่อง
คันนี้ใส่ช่วงหน้า FGR Öhlins ตัวที่จับขึ้นมาเมื่อกี้นี่ครับ
อืม
swing arm หลังเป็น Tark Performance เหมือนกันโอดักแบบ สุลต่าน
ใช่ต้องใช้คำว่าสุลต่านดูดิ
รถคันนี้น่าจะเพิ่งรับรถมาได้ไม่ถึง2เดือนมั้งครับเพราะว่าอันนี้เป็นตัวใหม่แล้ว
แล้วดูดิ
อันนี้แพงครับ SE Öhlins SE
<laughs> เห็นแล้วอยากจะขโมย <laughs> โอ้โหเขาใส่กันนี้เลยอ่ะ
คันนี้เพิ่ งรับรถไม่น่าถึง2เดือนครับเพราะว่าตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุด22เลยครับเขาเรียกว่า
ใช่
RGST
อ่ะฮะ
ใช่ครับ
รถไกด์
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆผมอะอยากขี่เหมือนกันนะแต่คือผมอะเป็นคนที่ไม่ชอบ
อ๋อหัวมันใหญ่ๆอะไรเงี้ยอยากเราชอบหน้าเปรียวๆมากกว่า
มันมุดไม่สนุก เหมือนแฟตบอยจริงผมขี่แฟตบอยมานานแล้วไงก็เลยรู้สึกว่าเออเราขี่แฟตบอยอะ
ใช่
ชอบแนวนั้น
มันมีข้อแตกต่างว่าถ้าเราขี่ Fat Boy อะไรเงี้ย ก็สนุกในแบบ cruiser โฉบเฉี่ยวแต่ถ้าแบบว่าเดินยาวก็พวกนี้ก็มันกว่า
อือฮึ อืมแน่นอนที่สุด
อันนี้คันนี้จริงๆแล้วอยากจะ present คันนี้มากเลยอันนี้อยู่แก๊งผมเลยผมอยู่แก๊งดาวเทา คันนี้ตามหลักตำนานจริงๆคือคันนี้ ที่ได้แชมป์เมื่อ4
อืม
ปีที่แล้วที่บุรีรัมย์ที่หนึ่ง แล้วทีนี้ก็ถอดรูปออกมา ก่อนที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยคือได้แชมป์ที่คลอง5มารุ่น Twin Cam Pro
อ่ะฮะ
คันนี้ครับ
เดี๋ยวสงสัยอย่าง กระเป๋าพิลิแกนนี่เกี่ยวอะไรเนี่ย
อเมริกาเขาเล่น
อ๋อเหรอ
จริงๆแล้วเขาบอกว่าเป็นกระเป๋ากล้องมั่งอะไรมั่ง
อ่าใช่
ผมไม่แน่ใจนะ
มันใส่กล้องมัน
ใช่แล้วเราก็มาทำ rack ทำอะไรหาให้มันอยู่ในสมร
จริงๆพิลิแกนเนี่ยเขาเป็นกันน้ำ
ใช่ใช่ใช่ครับ
100% กันน้ำเข้า100%กันสุญญากาศแล้วก็พวกใส่อาวุธปืน
ใช่ ใช่ครับ
ใส่ของหนักคนไทยก็เอามาใส่กล้องใส่อุปกรณ์เครื่องมือสำคัญต้องอยู่ในนั้น
ราคาเอาเรื่องเลยนะครับ
ใช่ครับของผมที่บ้านก็เอาเรื่องเลย
ผมมีมือหนึ่งอีกนะถ้าใครสนใจแกะกล่องเบิกมาจากอเมริกาเลย
<laughs> เฮ้ยเบิกอเมริกาเลยเหรอ
ใช่ครับเบิกมาหมดครับอันนั้นของใหม่อันนี้มือสอง
โอ้ตรงรุ่น อ๋อ สำนักแก๊ง
ดาวดาวเทา MC คนที่ใหญ่ที่สุดเขาส่วนมากจะเป็นเพื่อนและพี่น้องกันมากกว่าครับ
อาร์ต
ใช่ใช่พี่อาร์ตก็คือเป็นเฮดหัวหัวที่แบบว่า
ตัวตั้งตัวตีกัน
ให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเป็นพี่เป็นน้องกันสนุกเลย
ก็ ทำรถทำรถด้วยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับสมทรง
ที่ ใช่ที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกแหละก็คนมีคนอยู่แถวบ้านผมก็เนี่ยอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
สมทรง
ก๊อฟ
อ๋อพี่ก๊อฟก็คือสนิทกันครับก๊อฟรถสไลด์ใช่ไหม
ใช่
สนิทกันครับพี่
ก็ผมเพิ่งเอารถให้เขาสไลด์ R1M ไปเข้าศูนย์
ใช่ใช่สนิทกันครับพี่ก๊อฟ
ถึงบอกไงว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่รักในการแต่งฮาร์เลย์
ครับ
เราต้องพูดนิดหนึ่ง บางคนบอกเฮ้ยทำไมต้องแต่งอย่างนี้มันดูไม่สวยเอาผมพูดตรงนะ มันสวยในแบบของเขา
ใช่ครับ
ไม่มีคันไหนที่แต่งมาแล้วไม่สวย
ครับ
มันสวยในแบบของเขาเท่านั้นเอง
พูดถึงเรื่องพี่ก๊อฟนี่ล่าสุดเนี่ยเขาก็สไลด์สองคันนี้เรามาให้
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ถ้าโทรหาก๊อฟตอนนี้ฮาเลยนะ
แก รู้สึกจะไปกาญจนบุรีนะไปเที่ยว
ใช่ใช่อยู่หมู่บ้านเดียวกับผม
อ๋อ
บางทีผมก็เอ้ยว่างมากสไลด์ <laughs> เอาไปส่ง service หน่อยส่วนใหญ่ก็เน้นจอดไม่เน้นขับ
ครับ
ก็ที่นี่ก็คือ ถ้าจะมาแบบติดต่อสนใจทำยังไงอ่ะ
ถ้าทาง Facebook ก็ คุณานนท์ภาษาไทยครับติวุฒิแต่ว่าถ้าทางเพจจะง่ายกว่า
อืม อ่า
พิมพ์ตรงๆเลยว่า Harley Davidson Harley Davidson AP Garage สระบุรีภาษาอังกฤษหมดเลย
ภาษาอังกฤษหมดเลยเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเรื่องของฮาร์เลย์และแน่นอนที่สุดวัยรุ่นปัจจุบันเองขี่ฮาร์เลย์เยอะมาก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วไม่รู้จะแต่งยังไงเราเป็น
ใช่
guideline ให้ได้
ให้คำปรึกษาอะไรทุกอย่างเลยครับ
ไม่ได้มา เสียตังค์
ครับ
ปรึกษาก็ยังดี <laughs> เนาะ
ได้ครับ ยินดียินดีครับ
เพราะว่าอยากแลกเปลี่ยนข้อมูลกันบ้าง
ได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้คืออีกหนึ่งที่ที่โคตรแจ๋วเลย
ครับ
ก็คือ AP Garage ที่สระบุรี ถ้าเกิดแบบทำรถเล็กๆน้อยๆ ฝั่งนู้นได้ แต่ผมข้องใจอยู่อย่างหนึ่งผมเห็น วางไว้แล้วผมต้องถามนิดนึง <laughs> มายังไง มายังไง
Bridgestone Battlax
นี่ฮะ เอ้ย Battlax มียางฮาเล่นะครับต้องพูดอย่างเงี้ย
แข่งคลองห้างงวดที่แล้วที่ผ่านมาผมก็ใช้ Battlax แข่ง
อ่ะฮะ
หมดเลยครับ
คุณสมบัติของ Battlax คือมันเหนียวมากอ่ะ
คำว่า Battlax เราจะได้ยินตั้งแต่สมัยพวก KR
ใช่
ใส่กันแล้วพอเขามาทำฮาร์เลย์คือมันเป็นยางที่แบบ ชื่อมันบ่งบอกอ่ะ
อ่ะฮะชื่อมันบ่งบอก
ชื่อบ่งบอก
มันมีตำนาน
ใช่ครับพี่
และที่สำคัญคือยางมันเนื้อโคตรแจ๋วเลย
ใช่เนื้อมันจะเป็นแบบว่า เป็น sub compound
อ่ะฮะ
เนื้อตรงกลางเนี่ย มันจะมีทั้งเป็น sub compound กับไม่ sub compound ถ้าเป็นแข็งก็จะคือจะเป็นแบบว่า
อ่ะฮะ
soft ทั้งตัว
อ่ะฮะ
ถ้าเป็น compound มาตรงกลางจะแข็งข้างจะนิ่มเราจะใช้แข่ง drag ไม่ได้
ถูก
แต่เราจะใช้เดินทางได้
ถูกเพราะฉะนั้นมันมีเยอะมากเรื่องของ
ใช่ต้องเลือกใช้ให้ถูกประเภท
Bridgestone Battlax เพราะฉะนั้นใครที่ใช้อยู่ มอเตอร์ไซค์ผมทุกคันใช้หมดเลยตอนนี้ขาด
ใช้ดี
ล้อหลัง Fat Boy เท่านั้นเอง
ของขัดตลาดครับ
ใช่ ของขาดตลาดและที่สำคัญไม่ต้องห่วงนะ
<laughs>
น้ำแมนเทจน ใช้หมดขอบยางอ่ะ
ใช่
พวกถามว่าน้ำแมนขี่ฮาร์เลย์หรือน้ำแมนขี่สปอร์ต <laughs> เคยเจอ
<laughs> ครับ
ก็ floorboard ผมถูพื้นตลอดอ่ะ
ใช่ถ้าเดือดเดือดก็จะขับกันอย่างนั้นน่ะ
ใช่สไลด์คืดคาดคืดคาดนี่คืออีกหนึ่งตำนานก็คือ
ถ้าเดือดเดือดอ่ะใช่ครับ ใช่
Bridgestone Battlax เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเรื่องของไม่ว่าจะเป็นทางเดินทาง
ครับ ครับ
drag หรือสนามสายรอบ
ครับ ครับ
ติดต่อได้ที่ AP Garage หรือว่าเข้าไปที่
ได้ครับได้ครับ
Facebook ว่า Harley Davidson AP Garage
ครับ
สระบุรีด้วยไหม
สระบุรีต้องมีสระบุรี
ต้องมีสระบุรีด้วยเพราะฉะนั้นใครที่สนใจติดตามกันได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตรบกวนเท่านี้เดี๋ยวเขายังทำรถไม่เสร็จเลย เรามาถึงปั๊บจับจวบจ้าบตัดเรียบร้อยเลยขอบคุณมากครับคุณเอกครับ
<laughs> โอเค สวัสดีครับขอบคุณครับฝาก
โอ้
AP Garage สระบุรีด้วยนะครับ
สุดยอดจริง